สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ชาวราศีกุมประจำวันที่ 16-22 พฤศจิกายนค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวกุมจะเด่นเรื่องของการเดินทางนะคะ การใช้เทคโนโลยีเพื่อการติดต่อประสานงานต่างๆนะคะ การใช้เรื่องของอินเทอร์เน็ตหรือว่าโลกออนไลน์นะคะ เพื่อรอคอยเกี่ยวกับข่าวการตอบรับต่างๆนะคะ ชาวกุมบางรายก็จะเด่นในเรื่องของการเดินทางนะคะ ไปยังดินแดนที่อาจจะต้องใช้เรื่องของการเดินทางทางอากาศนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเกี่ยวกับการนั่งรถยนต์นะคะ เพื่อท่องเที่ยวเดินทางไกลแบบนั้นนะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวกุมที่เด่นก็จะเป็นพวกอาชีพที่ต้อง พบกับผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ การจัดอีเวนต์ การเป็นแม่งานต่างๆ การจัดงานใหญ่กิจกรรมที่มีคนมาร่วมงานจำนวนมากนะคะ ถ้าเป็นแม่ค้าแม่ขายเนี่ยก็ถือว่าสัปดาห์นี้อาจจะได้ลูกค้าเข้ามามากขึ้นนะคะ ได้พบปะคนมากหน้าหลายตา มีลูกค้าประจำมาใช้บริการมากขึ้นนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ชาวกุมจะสามารถทำผลงานได้ดีในเรื่องของการงานนะคะ จะมีการพัฒนาจนกระทั่งเกิดชื่อเสียงนะคะ เป็นที่ไว้วางใจของลูกค้าแล้วก็มีคนกลับมาใช้บริการกับคุณนะคะ ใครที่อยากเปิดตัวสินค้าหรือว่ามี product ที่จะออกขาย หรือว่าขยายสินค้าแตกลายต่างๆ สัปดาห์นี้ก็ถือว่าเหมาะนะคะ ที่ชาวกุมจะเริ่ม ประชาสัมพันธ์โฆษณาแล้วก็โปรโมทสินค้าตัวเองนะคะ เรื่องของการเงินก็เป็นช่วงที่ลงทุนออกไปนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ต้องรอคอยให้เกิดผลประโยชน์กลับมา หรือว่าผลกำไรกลับมานะคะ อาจจะยังไม่ได้ตูมตามเข้ามาทีเดียวในสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องของความรักนะคะ ท่านที่ยังโสด ถ้ามีคนที่ถูกใจอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีช่วงที่ เป็นช่วงที่ต้องดูใจ อาจจะต้องห่างกันเพราะเรื่องงาน หรือว่าเป็นช่วงที่ หยุดเพื่อดูใจกันสักพักหนึ่งนะคะ ลองใจว่ารักกันจริงชอบกันจริงหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นการรอคอยผลคำตอบอยู่นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วอาจจะมีเกณฑ์ให้ห่างไกลเพราะเรื่องงาน หรือว่าเรื่องครอบครัวเรื่องวันหยุดพักผ่อนต่างๆ แต่ก็มีการติดต่อพูดคุยกันอยู่เป็นระยะนะคะสำหรับชาวกุมค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ